เก้าสิบเจ็ด Podcast A Perfect Life ชีวิตดีๆ ที่ลงตัว พัฒนาตัวเองไปกับเรา เก้าสิบเจ็ด Podcast
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะเอ่อเคยสังเกตไหมคะว่าทุกครั้งที่เราเลือกทำอะไรสักอย่าง มันเหมือนมีราคาที่เราต้องจ่ายอยู่เสมอ แต่ไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะ มันคือสิ่งที่เรียกว่าราคาที่มองไม่เห็นหรือค่าเสียโอกาส ใช่ค่ะ มันคือมูลค่าของสิ่งที่ดีที่สุดที่เราไม่ได้เลือกนั่นเอง วันนี้เราจะมาดำดิ่งเรื่องนี้กันค่ะ จากมุมมองเศรษฐศาสตร์ จิตวิทยาอ๋อแล้วก็ไปถึงแรงกดดันรอบตัวเรา อย่างโซเชียลมีเดียหรือแม้แต่วัฒนธรรมความเกรงใจบ้านเรา เพื่อให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น
ครับผม จริงๆ แล้วค่าเสียโอกาสเนี่ย หัวใจหลักของมันก็คือ มูลค่าของทางเลือกที่ดีที่สุดลำดับถัดไปนะครับ ที่เราต้องยอมสละไปเมื่อเราเลือกทางใดทางหนึ่งแล้ว ซึ่งเอ่อต้องย้ำว่ามันต่างจากต้นทุนจม sunk cost นะครับ
อ๋อ ต่างกันยังไงคะ
ต้นทุนจมคือสิ่งที่เราเสียไปแล้วในอดีต แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เช่นเอ่อเงินหรือเวลาที่เราลงไปกับอะไรบางอย่างที่มันไม่ work การเอาต้นทุนจมมาเป็นเหตุผลในการตัดสินใจเรื่องอนาคตเนี่ย อันนี้เป็นกับดักความคิดที่เจอบ่อยมากเลยครับ ที่เรียกว่า sunk cost fallacy
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเราเสียดายสิ่งที่ลงไปแล้ว เลยฝืนทำต่อทั้งนั้นที่อาจจะไม่คุ้มแล้วเนาะ
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย
แล้วพอพูดถึงการตัดสินใจในยุคนี้ค่ะ มันมีอีกเรื่องที่รู้สึกว่าเป็นปัญหากันเยอะ คือภาระจากตัวเลือกที่มากเกินไป choice overload คือมีตัวเลือกเยอะมาก เยอะจนแบบเออเลือกไม่ถูก
อืมอืมครับ
สุดท้ายกลายเป็นภาวะอัมพาตจากการวิเคราะห์ analysis paralysis คือคิดวนไปวนมาไม่ได้ตัดสินใจสักที แล้วพอมีโซเชียลมีเดียเข้ามาเกี่ยวข้องอีก มันยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ ไอ้เรื่อง FOMO ความกลัวที่จะตกกระแสเนี่ย
ใช่เลยครับโซเชียลมีเดียมันเหมือนไปขยาย FOMO ให้รุนแรงขึ้น เพราะสิ่งที่เราเห็นมันมักจะเป็นแค่ไฮไลท์ชีวิต คือด้านดีๆ ด้านสวยๆ งามๆ ของคนอื่น
ใช่ค่ะ แล้วเราก็อดไม่ได้ที่จะเอามาเทียบกับชีวิตจริง ๆ ของเราทั้งหมด ซึ่งมันก็มีทั้งดีทั้งร้ายปนกันไปเนาะ
ถูกต้องครับ การเปรียบเทียบทางสังคม social comparison กับ FOMO เนี่ย มันบิดเบือนการรับรู้ค่าเสียโอกาสของเราไปเยอะเลยโซเชียลมีเดียมันเลยทำหน้าที่เหมือนเป็นเอ่อเครื่องปั่นค่าเสียโอกาสทำให้ทางเลือกอื่น ๆ ที่เราไม่ได้เลือก มันดูดีดูน่าเสียดายไปหมด
ฟังดูเหนื่อยเลยนะคะเนี่ย
ครับ แล้วมันยังมีเรื่องกลไกสมองเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ คือเรื่องวังวนโดปามีน
Dopamine loop
อ้อยังไงคะ คือพวกการแจ้งเตือนต่างๆ หรือการที่เราพยายามทำงานหลายอย่างพร้อมกัน ที่จริง ๆ คือการสลับงานไปมาเร็วๆ task switching นะครับ มันเหมือนให้รางวัลสมองเป็นพักๆทำให้เราติดใจ อยากได้อีก อยากเช็คอีก
อืม อืม ค่ะ
ผลคือเราเสียสมาธิในการทำงานที่ต้องจดจ่อจริง ๆ หรือที่เรียกว่า deep work ไป ซึ่งสมาธิที่เสียไปนี่แหละครับ คือค่าเสียโอกาสที่ใหญ่มากที่เรามักจะมองข้ามไป
น่าสนใจมากค่ะ การเปรียบเทียบทางสังคมเอ่ยวังวนโดพามีนเอ่ยแล้วถ้าเราดึงกลับมาที่บริบทไทย ๆ ของเราล่ะคะ เรื่องความเกรงใจ อันนี้ก็ดูจะเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะคะ การปฏิเสธนี่มันยากจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะกับผู้ใหญ่หรือคนที่เราต้องแคร์ความรู้สึกมากๆ
ใช่ครับ
จนบางทีก็ยอมยอมๆไปกลายเป็นพฤติกรรมแบบยอมตามใจคนอื่น people pleasing
ใช่ครับ ความเกรงใจเนี่ยเราอาจจะมองได้ว่าเป็นค่าเสียโอกาสทางสังคมที่มองไม่เห็นอย่างหนึ่งเลย คือการปฏิเสธเนี่ยมันมีความเสี่ยงแฝงอยู่ อาจจะเสียหน้าทำให้เขามองเราไม่ดี หรือกระทบความสัมพันธ์ได้
จริงค่ะ
หลายคนก็เลยเลือกที่จะจ่ายค่าเสียโอกาสนี้ด้วยเวลาด้วยพลังงานส่วนตัว เพื่อเลี่ยงต้นทุนทางสังคมที่อาจจะรู้สึกว่ามันสูงกว่า จริง ๆ เรื่องนี้มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์สมองด้วยนะครับ
หรอคะ
ครับ ไอ้ความเจ็บปวดทางสังคม social pain เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นจากการถูกปฏิเสธ หรือการต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้ง มันไปกระตุ้นการทำงานของสมองในส่วนที่ใกล้เคียงกับความเจ็บปวดทางกายเลยนะครับ เช่น ส่วน ดี เอ ซี ซี หรือ anterior insula
โห ขนาดนั้นเลยอะค่ะ
ครับ มันเลยอาจจะเป็นเหตุผลลึกๆว่าทำไมเราถึงพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง หรือบางทีก็แสดงพฤติกรรมแบบยอมๆไปที่เรียกว่า fawn response เพื่อลดความตึงเครียด ซึ่งมันก็เป็นนกลไกป้องกันตัวอย่างหนึ่ง
ฟังดูเหมือนเรามีหลายด่านมากเลยนะคะ ทั้งตัวเลือกที่เยอะเกิน ทั้งโซเชียล ทั้งวัฒนธรรมความเกรงใจ แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงดีคะ พอจะมีเครื่องมือหรือวิธีคิดอะไรมาช่วยได้บ้างไหมคะ
ก็มีแนวทางที่น่าสนใจอยู่หลายอันนะครับ อย่างเช่นกฎ ยี่สิบห้าห้า ของ Warren Buffett อันนี้ก็คลาสสิก
อ๋อ เคยได้ยินค่ะ
ครับ คือให้list เป้าหมายมา ยี่สิบห้า อย่าง แล้ววงกลม ห้า อย่างที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ส่วนอีก ยี่สิบ อย่างที่เหลือ ให้ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงไปเลย เพื่อให้เราโฟกัส
ตัดสิ่งรบกวนออกไปให้หมด
ใช่ครับ หรืออีกอันคือตัวกรอง Hell Yeah or No ของ Derek Sivers อันนี้ก็ตรงไปตรงมาดี คือถ้ามีโอกาสอะไรเข้ามา แล้วเรารู้สึกไม่ได้ว้าว ไม่ได้โคตรใช่จริง ๆ ก็ให้ตอบปฏิเสธไปเลย
อืม ก็น่าจะช่วยลดภาระการตัดสินใจไปได้เยอะ
ครับ หลักการคือช่วยให้เราชัดเจนกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ แล้วก็ลดพลังของ FOMO ลง นอกจากนี้ก็อาจจะมีเรื่องเทคนิคการสื่อสารเข้ามาช่วย อย่างกรอบ positive no
Positive no
ครับ คือใช่ไม่ใช่ เป็นวิธีปฏิเสธแบบสร้างสรรค์หน่อย คือยืนยันจุดยืนหรือความต้องการของเราก่อน ใช่ แล้วค่อยบอกปฏิเสธอย่างชัดเจน ไม่ แล้วอาจจะปิดท้ายด้วยการเสนอทางเลือกอื่นที่เป็นไปได้
ใช่
เพื่อรักษาน้ำใจหรือความสัมพันธ์ไว้
อ๋อ เป็นวิธีปฏิเสธที่ดูประนีประนอมขึ้นนะคะ
ประมาณนั้นครับ
เครื่องมือพวกนี้น่าจะช่วยให้เราตั้งหลักกับการตัดสินใจได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับผม คือสุดท้ายแล้วเนี่ยค่าเสียโอกาสมันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้หรอกครับในชีวิตคนเรา แต่การที่เราเข้าใจปัจจัยต่างๆ ที่มันส่งผลต่อการรับรู้ของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจิตวิทยา สังคม สมองหรือวัฒนธรรม มันช่วยให้เราเอ่อมีสติมากขึ้น มีอำนาจในการเลือกมากขึ้นว่าเราจะยอมจ่ายค่าเสียโอกาสนั้นๆ อย่างรู้ตัว เป้าหมายมันไม่ใช่การไม่เสียอะไรเลยนะครับ แต่คือการเลือกจ่ายในราคาที่มันสอดคล้องกับคุณค่า หรือสิ่งที่เราให้ความสำคัญจริง ๆ ในชีวิต
เป็นข้อสรุปที่ดีมากเลยค่ะ ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงแล้วกันนะคะ ในเมื่อทุกครั้งที่เราตอบใช่กับอะไรบางอย่าง มันก็เท่ากับเรากำลังตอบไม่ให้กับสิ่งอื่น ๆ อีกมากมายไปโดยปริยาย ลองกลับไปทบทวนกันดูไหมคะว่า ทุกวันนี้มีคำปฏิเสธที่มองไม่เห็นอะไรบ้าง ที่เรากำลังจ่ายไปโดยไม่รู้ตัว แล้วการตัดสินใจเหล่านั้น มันพาเราเข้าใกล้สิ่งที่เราให้คุณค่าจริง ๆ แล้วหรือยัง